ดูบรรยากาศชั่งน้ำหนักเช้านี้ครับศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ ที่เวทีมวยราชดำเนินนะวันนี้ก็วันสิ้นเดือนครับวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดศึกมวยไทยพลังใหม่ สี่คู่แรกก็ไปติดตามรับชมกัน True for You แล้วก็อีกสี่คู่หลังก็รับชมทางเว็บไซต์ Go Sport หรือว่าทาง YouTube ของกลุ่มพลังใหม่ครับนี่ครับประมาณนี้นะเดี๋ยว รอนักมวยชั่งตอนนี้นักมวยทยอยชั่งมาที่เรียบร้อยนะหลายคนก็ผ่านละบางคนยังไม่ผ่านรอสักครู่น้ำหนักสอบ อากาศหลับมา ร้อยหกจุดสอง นะครับ ต่อร้อยเศษวันนี้เจอกับแกเกอรี่ผ่านเรียบร้อยครับนี่ทำมืองี้นะ โอเค แมมมอสร้อยสามสิบห้านะ
แมมมอส
เมื่อเช้าน่าจะเกินอยู่ทักปอนด์มั้งวันนี้ก็เจอกับสตังทองครับ แมมมอสครับคู่เอกนะครับช่องทูครับ
ร้อยสามห้าจุดสองครับ
จุดสองเลยจุดสองครับ ร้อยสามแปดวันนี้เจอกับมาดี้ วันนี้ใช้สีเสื้อสอดสมัยไหม
ผ่านครับ
เห็นไหมโอ้แล้วเองครับร้อยสามห้าครับ
ร้อยสามห้าจุดสอง
โอ้โหเหลือเท่ากันเลย
ไปเข้าน้ำแล้ว
น้ำหนักล่าสุดตัวนี้ครับ วันที่สามสิบเมษายนหกสิบแปดครับ วันนี้ก็เป็นคิวของศึกมวยไทยพลังใหม่ครับจัดโดยเสี่ยแม็กครับนายวิชาญจันทรวิสูตรครับจากเวทีมวยราชดำเนิน
สตางค์ทอง
สี่คู่แรกนี่เป็น True for You ครับแล้วก็อีกสี่คู่หลังก็ไปรับชมทางเว็บไซต์ Go Sport กับทาง YouTube ของกลุ่มพลังใหม่นะครับ ศึกสตังทองกำลังชั่งน้ำหนักนะฮะร้อยสามห้าเกินอยู่จุดสองรอสักครู่ครับ มิสเตอร์บีมตัวนี้ก็เหลืออยู่ ศูนย์จุดสอง ครับ วันนี้ก็เจอกันยาวใหญ่เหลือเกินฮะฟ้าพันรามต่อเยี่ยมสวนแหม่เช้ามา ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดแปด ครับ ผ่านชันเลย คู่ที่สองเป็นพลังสอสมานครับร้อยสิบหกเมื่อเช้านี่มา ร้อยสิบหกจุดสอง วันนี้ก็เจอเทพคามินฮะธนพลรีสอร์ทมา ร้อยสิบหกจุดเจ็ด นี่ยังไม่ผ่านนะครับยังวิ่งอยู่นะครับ แล้วก็คู่รองนี่เป็นเด่นพยัคฆ์ครับสอสมายด้วยเด่นพยัคฆ์เด่นเพชรสิทธิ์ทองเก่า ร้อยสามสิบแปด ก็มาประมาณ ร้อยสามสิบหกจุดห้า นะครับ ส่วนมาดี้ครับมาดี้จากอิหร่านนะฮะหรือหรือว่าวีนัมมวยไทยมา ร้อยสามสิบแปดจุดหนึ่ง เมื่อเช้า ฉลุยคู่นี้ ส่วนคู่เอก ช่อง True for You ก็สตังทองครับชอห้าพยัคฆ์ ร้อยสามสิบห้านะสตังทองร้อยสามสิบห้า เมื่อเช้ามา ร้อยสามสิบห้าจุดสอง ตอนนี้ผ่านเรียบร้อยครับ ส่วนมอสก็ขอสลับที่เมื่อเช้ามา ร้อยสามสิบหก ตอนนี้เขาเหลืออยู่ ศูนย์จุดสอง นี่คือสี่คู่สำหรับทางช่อง True for You เอามาดูทางเว็บไซต์ก่อนเว็บไซต์ Go Sport นะ เอาหรือว่าทาง YouTube นี่ก็มา มามามาดูคู่ห้ากันหน่อยนะฮะ คู่ห้าฤทธิ์อุทาครับร้อยสิบเก้านะครับ ตกเช้าก็มาแต่วิไทยนี่ก็มา ร้อยสิบแปดจุดแปดผ่านเฉลยเจอกับอัศรีครับ อัศรีผ่านทองยินก็มา ร้อยสิบเก้าจุดแปดผ่านเรียบร้อยคู่ที่หกภูผาครับ ภูผาครับ บี เอส มวยไทยร้อยสามสิบมาร้อยยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเจอกับโล่เงินครับรวยในเมืองยิมก็มาร้อยยี่สิบเก้า จุดเก้านะครับ แล้วก็คู่ที่เจ็ดครับเพชรนาเคียนครับ ร้อยสี่สิบเอ็ด แต่ปล่อยมาแค่ประมาณ ร้อยสามสิบเก้าจุดสาม ส่วนโกเฟรี่นี่มาร้อย สี่สิบเอ็ดจุดสามเมื่อเช้ามาแทนด้วยนะ ไอ้ฝรั่ง แล้วก็คู่ที่แปดครับ ราเอครับราเอไม่ไทยเจครับร้อย ยี่สิบเก้ามาร้อยสามสิบจุดแปด แล้วก็โดโด้ครับนี่มากอศักดิ์ไพลินมาร้อยยี่สิบเก้าจุดสอง นี่คือทั้งหมดน้ำหนักเช้านี้นะฮะ คุณมวยรักมวยชอบสี่คู่แล้ววันนี้ช่อง True for You คู่แรกนี่เปิดหัวมิสเตอร์บีนสองมินิครับ นี่ก็ซ้อมอยู่สองมินิอายุก็ประมาณสักสิบเจ็ดปีน้ำหนักปล่อยห้าสิบหกนะฮะ ชกมาก็สักสี่ห้าสิบไฟนะ นี่ก็เป็นมวยประเภท ฝีมือนะเนี่ยดูนี่ นะฝีมือเข่าก็ได้นอกก็ได้ได้หมดเลยเนี่ย วันนี้ก็เจอกับฟ้ามารามนี่ก็สูงยาวเข่าแหลมอายุสิบเจ็ดปีครับ มวยสูงยาวเข่าแหลมขวางหน้าแหมรูปร่างเนื้อตัวนี่ฟ้าคำรามใหญ่ยาวมิสเตอร์บีมหลายเส้นนะผมว่านะแต่อาวุธมวยผมดูว่ามิสเตอร์บีมน่าจะดีกว่าต้นๆผมว่าเข้ามิสเตอร์บีมไปก่อนฮะยังไงก็เอาไปโต๊ดได้นะครับ ส่วนคู่สองนี่พันลำครับพันลำนี่ก็สองอยู่สองสมัย น้ำหนักปล่อยๆก็ประมาณห้าสิบหกนะฮะ ชกมาเป็นร้อยนะ ส่วนเทพคามินนี่ก็ ธนพลรีสอร์ท นี่คนจากเชิงเซาอายุยี่สิบห้าปีน้ำหนักปล่อยห้าสิบเจ็ดชกมาร้อยกว่าไฟ นะฮะไอ้ยา อาบน้ำไหม มาหนึ่งนาทีก็ยืดดิอ่ะ เอาขายใบว่า อาบนี้ไม่ใบนะไปนั่งไป <laughs> อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้มิสเตอร์บีมวันนี้เราเจอกับฟ้าคำรามร้อยยี่สิบสองนะพอเช้าเกินไหม
ก็เกินอยู่จุดเก้าครับ
ตอนนี้ผ่านเรียบร้อยชกมวยมาตอนนี้สักเท่าไหร่ได้
สี่ห้าสิบ
สามไฟหลังชนะกี่ไฟ
ชนะหนึ่งแพ้สอง
ล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ล่าสุดชกไว้ร้อยสิบสี่ครับ
อันนี้ก็คือปล่อยๆมาชกกันดิคุมไหมต้องคุมไหม
ก็ประมาณประมาณห้าห้าขีด
ก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่เราไปมวยไงฝีมือหรือไง
มวยเข่า
เข่านะน่าจะเข่าทั้งคู่นะอ่ะเราเป็นคนจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ว่าคนสุราษฎร์เป็นกำลังใจและเชียร์ผมเนี่ยผมจะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคก็จุดนี้นะบ้าง คู่แรก เอาดิตั้งไว้เลยเดี๋ยวจ่ายบ้าง เอาเลยเอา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 เป็นชุด อายเดี๋ยวไปจ่ายให้นะ
แมมมอส
คือคือ
ลดน้ำหนัก
อ่ะ นี่ ระหว่างสตังทองนี่ก็ประเภทฝีมือด้วยเขาได้ด้วยนะ ว่าเช้ามาเกินจุดสองส่วนแม่มอสมาร้อยสามสิบหกนะฮะ
ผ่านครับ
นี่เข่าชนเข่านะสตังทองนี่ล่าสุดก็ไปชกมวยวันแชมเปี้ยนชิพมานะ
ผ่านครับ
วันนั้นนะ สันเพชรมาครับ นี่สอสราชีพที่มวยวันแชมเปี้ยนชิพวันนั้นร้อยสามสิบวันนี้มาปล่อยๆร้อยสามห้าครับ นี่ก็ประเภทฝีมือเข่าก็ได้นะ ส่วนแมมมอสนี่ไม่ต้องพูดถึงครับนี่ครับซ้อมอยู่ ลูกเจ้าพ่อคุมการนะน้ำหนักปล่อยๆก็ประมาณหกสิบเก้าอายุประมาณสักเกือบยี่สิบแล้วสูงร้อยเจ็ดสิบแปดฮะ นี่ก็ประเภทมวยเข่าเปิดเกมตัดแข้งนะวันนี้ดูแล้วอยู่ที่พละกำลังคู่นี้ผมยังชอบไปที่แมมมอสวันนี้ดูแล้วรูปร่างเนื้อตัวดูใหญ่กว่าเจ้าสตางค์ทองแล้วก็ช่วงหลังนี่สดด้วยนะออกไปที่แมมมอสเอาวันนี้สามตัว มิสเตอร์บีนเด่นพยัคฆ์แมมมอสนี่สามตัวเลยคราวนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ